กองบัญชาการกองทัพไทยนำโดยพันเอกยอดธงสำราญเสนาธิการสำนักงานทหารพัฒนาพร้อมคณะลงพื้นที่ตำบลนาสวรรค์อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬเพื่อตรวจติดตามและให้คำแนะนำการดำเนินงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตามแผนงานส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อตรวจสอบและประเมินผลลัพธ์ของโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชเศรษฐกิจขออภัยค่ะพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อส่งเสริมเกษตรกรรมแบบยั่งยืนและโครงการศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้ประชาชนได้รับองค์ความรู้ในการพึ่งพาตนเองและพัฒนาอาชีพ นอกจากการตรวจเยี่ยมในโครงการแล้วคณะยังได้พบกับ และพูดคุยกับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเพื่อรับฟังปัญหาความเห็นและอุปสรรคต่างๆโดยข้อมูลที่ได้รับจะถูกนำไปปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงานให้สอดคล้องกับความต้องการและส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนมีอาชีพที่มั่นคงและสามารถพึ่งพาตนเองได้